สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่ารัฐบาลรัสเซียกับรัฐบาลจีนนั้นจับมือกันประณามสหรัฐอย่างรุนแรงที่เปิดฉากโจมตีเป้าหมายในอิรักและซีเรียเพื่อตอบโต้เหตุการณ์ฐานทัพสหรัฐหรือว่าทาวเวอร์ ยี่สิบสอง ที่จอร์แดนใกล้ชายแดนติดซีเรียถูกกลุ่มติดอาวุธซึ่งอิหร่านให้การสนับสนุนโจมตีด้วยโดรนพิฆาตเป็นเหตุให้ทหารอเมริกันเสียชีวิตสามรายและบาดเจ็บมากกว่าสี่สิบรายเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานับเป็นเหตุการณ์โจมตีฝ่ายข้าศึกที่ทำให้ทหารสหรัฐซึ่งประจำการในภูมิภาคตะวันออกกลางเสียชีวิตเป็นครั้งแรกหลังจากที่กลุ่มฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอกอัครราชทูตรัสเซียและจีนได้กล่าวต่อที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บอกว่ารัฐบาลสหรัฐยกระดับความเสี่ยงของภูมิภาคตะวันออกกลางโดยทางด้านวาซิลีเบเนเซียเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติยังชี้ว่าการตัดสินใจโจมตีเป้าหมายกลุ่มติดอาวุธในอิรักและซีเรียเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งใหม่ที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับซึ่งรัสเซียก่อนหน้านี้ได้เปิดฉากสงครามในยูเครนก็กลายเป็นหัวข้อโต้แย้งกันอย่างเคร่งเครียดในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติในช่วงสองปีก่อนเป็นประเทศที่ได้ยื่นญัตติขอให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเปิดประชุมหลังจากที่สหรัฐเปิดฉากโจมตีเป้าหมายหลายสิบแห่งทั่วอิรักและซีเรียตอบโต้ที่กลุ่มติดอาวุธขบวนการอิสลามเพื่อการต่อต้านในอิรักซึ่งอิหร่านให้การสนับสนุนโจมตีฐานทัพทาวเวอร์ ยี่สิบสอง ของสหรัฐในจอร์แดนทางด้านวาซิลีเบเนเซียเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติยังกล่าวว่าการโจมตีครั้งนี้ของสหรัฐเป็นความพยายามเบ่งอำนาจและราดน้ำมันลงบนความขัดแย้งในตะวันออกกลางให้รุนแรงมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ทางด้านจางจุนเอกอัครราชทูตจีนประจำสหประชาชาติประณามการโจมตีครั้งนี้ของสหรัฐโดยชี้ว่าเป็นการทำให้ความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่ทางด้านเจคซิลิแวนซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทำเนียบขาวเองก็ได้ออกมาตอบคำถามกับสื่อมวลชนเช่นเดียวกันนะครับว่าไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ในอนาคตหากว่าอิหร่านนั้นมีการโจมตีสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกานั้นจำเป็นที่จะต้องตอบโต้และไม่ปฏิเสธในการที่จะตอบโต้เข้าไปยังแผ่นดินของอิหร่านในขณะที่ฝั่งของอิหร่านนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้โดยทางด้านนัสเซอร์คานานีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนั้นก็ออกแถลงการระบุว่าเราถือว่าการกระทำของสหรัฐในอิรักเยเมนและซีเรียเป็นไปตามอำเภอใจและผิดกฎหมายเราขอประณามในสิ่งเหล่านี้มาตรการที่ทำอยู่ถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของประเทศเหล่านี้และได้ถูกนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายในการสนับสนุนระบบไซออนิสต์หรือว่าอิสราเอลนั่นเอง ขณะนี้ยังบอกนะครับว่าสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านนั้นไม่ได้พยายามที่จะทำให้เกิดความตึงเครียดในภูมิภาครวมถึงไม่เคยสนับสนุนความตึงเครียดและวิกฤตใดในขณะเดียวกันสาธารณรัฐอิสลามก็แสดงให้เห็นว่าจะมีปฏิกิริยาตอบโต้อย่างเด็ดขาดในภัยคุกคามต่อความมั่นคงในดินแดนของอิหร่านและอิหร่านขอแสดงให้เห็นว่าจะไม่ลังเลที่จะใช้ความสามารถของตนในการตอบโต้ทำให้ผู้รุกรานนั้นต้องเสียใจนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าติดตามทีเดียวนะครับทั้งสองฝ่ายนั้นก็ออกมาตอบโต้กันไปมาในขณะที่จีนกับทางด้านรัสเซียนั้นผนึกกำลังประณามสหรัฐอเมริกาในการกระทำดังกล่าวด้วยครับ